วันนี้จะพาเด็กไปเที่ยวนะคะ วันนี้ ทุ่งนาบ้านเรา
ขึ้นเกือบจีบนเรื่อง ตั้งด่าน
อันนี้เขาตลาดอะไรอ่ะก็ตลาด
ตลาด
ลิงไอ
ยามแลงเวลาแลง
อ๋อตลาดยามแลงบ่อ๋อ
เขาจะขายกับข้าวขายของตอนเย็นเขาจะเอามาลงขาย
อืม เดี๋ยวนี้มีตลาดทุกยอมหยาได้บ่ถึงว่า
เดี๋ยวไปผู้หนึ่งว่ามันคือทีมงานอยู่บน
พากันขี้เลียด
เออ ขี่มาให้ไปหอไปแล้วแล้วเกี่ยวสายเป็นตำรวจเลยตรงเลย
พวกนั้นเนี่ยบ่ทันเนี่ยไปเอายัง
อืม ผมว่ามันจะแดงขายเฟื่องคนละ35 บาท
ขายดีเลยขายของเจ้าของ
เออ
เฟือง
เอาเสียงเขาไปขาย
เขามาถามสื่อ
เอา
<laughs> บ่ไว้งัวเจ้าของ
ว่าอยู่หน้า
สวัสดีนะคะหนึ่งดวงตา
ว่าอยู่หน้ากับพ่อขายแล้วเฟื่องดำ
35 บาทเขาไม่ขายโอ้ยเขาขายแพงมันอยากได้เนาะครับ
ออกจาก ขอบคุณที่กดเลิฟให้นะคะ
ที่เราไปซื้อ มา10 ก้อน
10ก้อนเนาะ10ก้อนแล้วก็
ว่าสั่นเลย
300 อ่ะ
ได้เท่าใด
350เนาะ
สวัสดีปูปู อันนี้ไลฟ์เครื่องใหม่นะจะไปเที่ยวพากันไปเที่ยวพาหลานไปเที่ยว พาหลานน้อยไปเที่ยวงาน ไปเด้งดึง
งานกาชาด
งานกาชาด เที่ยวงานในเมียงพี่วี สวัสดีจ้าปูปู นึกว่าไม่มีใครเห็นนะเนี่ยไลฟ์เครื่องนี้เนาะ เครื่องนั้นไม่ไลฟ์ไว้ไลฟ์ตอนเย็น เครื่องนั้นจะไปไลฟ์ตอนเย็น ไปไลฟ์ตอนเย็นเด็กเขามีกิจกรรม
พี่ด้ากระโปรงพี่ด้าเป็นสั้นๆมีบ่ลูก
เอาเจลาตินไหมล่ะ เจลาตินไปใส่ผมมันจะนิ่มนะ
สั่น
มี
มีเหรอ
เป็นจริง
สั่นเลย
แบบเป็นสั้นสั้นสั้นไปสิ
อืม
มาให้ใส่
ซอยหรือเปล่าผมซอย
เนี่ย
ถ้ากำลังรอคนมารับไปเที่ยวเหมือนกันค่ะโอ้ยอิจฉาเลย
เต้นแรง เก่งอ้อมเหมือน
ลุงคนนั้นน่ะเหรอ
เทบาเทบา
เราลุงคนนั้นน่ะเหรอ
เปิดมารับคุณยาย
อิจฉาจังเลยเออ
แต่แรกที่เก่า
เรานี่ต้องไปกับลูกหลานนะเดี๋ยวนี้เราไม่มีคนไปนะ มีคนขิงพี่วีด้วยแหละปูปู
ใส่ แต่อยู่เฮือนมันหลายตัวอยู่แล้วมันก็บ่บานบ่หยังมันเป็นแบบบ่
หาว่าพี่วีไป จีบคนอื่นไหม งงมาก
เลย
พี่งงมากปูปูต้องยืนยันให้พี่นะ
ไปในงานเบิ่งในงาน
อะไรครับเมื่อกี้
<laughs> เออ หาว่าเราไปโน่นนี่นั่นเออ เราก็อยู่ของเราเฉยๆไม่เชื่อใจกันซะงั้น ไปเที่ยวไหนปูปูไปเที่ยวทะเลเหรอ
อ๋อไม่ได้ มีมาผักลง
ผักอยู่ไหนนะเหี่ยว
ผักกระจอดอยู่หลัง
โอ้เหี่ยวแล้วผัก
ได้
ใช่ยิ้มให้จะได้ ระเบิดมาก ยามไปส่งไปจากอารมณ์ก็สิถึงได้จัง
นอนทาง
แล้วพี่ก็พี่แต่ยายเร็วๆเร็วๆลุงมาแล้วเร็วๆลุงพี่แล้วกลับเลยวันนั้นว่า ขนาดนั่งขาลุงย่างไปย่างมายังบอกลุง
คือบ่พอ
<laughs> นี่คือที่จะไปเที่ยวด้วยกันนะเนี่ย
วัยรุ่น
วัยรุ่นสีเกต
จะไปหลุด
จะไปให้
วัน นี้คุณยายก็จะวัยรุ่น
ฮัลโหล ไปกับครอบครัวเขาอ๋อ สวัสดีพี่ไอ้
โอ้ยสู
ได้ข่าวว่าจะไปรับสาวไปเที่ยวเหรอ เอ้ยไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
มันสิไปงานกาชาด
อันนี้จะไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะเด็กๆไปพร้อมเด็กๆเนาะ รับกันไปเที่ยว
เอาบ่ได้ยินซ้ำนี่ล่ะ
ใครนั่นเนี่ย ขอบคุณ17 ล้านดวงตานะแม่ปูครับ
แค่นี้แค่นี้ล่ะ
ผมอยู่โคราช อ๋อผมอยู่โคราช มีความสุขมากๆนะคะปีใหม่นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขนะ ส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีเก่านะคะ สวัสดีสาวน้อยหนุ่มน้อยนี่สวัสดีครับยายปู
ยายไม่อยากหมอลำผม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายปู น้องเอ็มบอกสิสวัสดีค่ะคุณยายปู
สวัสดีค่ะคุณยายปูสวัสดี
เงียบ <laughs> เงียบสนิท
สวัสดีค่ะคุณยายปูครับ
<laughs> หนุ่มน้อยสาวน้อยสาวมีแต่หนุ่มน้อยสาวน้อยหน้าเรียวหมดเลยนะ ไอดอลเขาเป็นเขาเอาลิซ่าเป็นไอดอลของเขานะหนุ่มสาวน้อยนะ คุณประสงค์สวัสดีค่ะ
วัยรุ่นมาก
อยู่ศรีสะเกษค่ะอยู่ศรีสะเกษนะคะ
แม่ว่าจะพาเข้าที่ไม่ใช่ไปแล้วมันไปจังไหนเอาหนาว
ผู้จัดแอดอยู่ศรีสะเกษนะคะพี่ไอ้ค่ะจากกุมโปนนะคะคุณประสงค์ขอบคุณนะคะที่แวะมานะคุณประสงค์นี่หยุดขายของไหมคะฝ่ายขายของน่าจะขายดีเนาะช่วงปีใหม่น่าจะไม่หยุด
หนาวเนี่ยมันเป็นต้นจังไหน
เนี่ยทุ่งนาบ้านวีมีต้นไม้เยอะสมัยก่อนไม่มีนะ สมัยก่อนนี่โอ้เป็นป่าเป็นแบบไม่ใช่ป่าเป็นแบบทุ่งกุลาร้องไห้นะ ทุกวันนี้ดูสิ สวัสดีครับพี่เทวีสวัสดีครับคุณประสงค์ คุณประสงค์คำแก้วยินดีต้อนรับนะคะ พี่ไอไปรับปูปูไปเที่ยวเหรอไม่ชวนเลยอ่ะ หยุดกี่วัน ไปดูย้อนหลังแล้วนะ <laughs> ดีใจได้ดีใจด้วยนะได้สมาชิกเพิ่มเป็นไขมันนะพี่อ้าย เออวีกินมานานแล้ว กินยาไขมันมานานแล้ว อุ้ย36ดวงตาโอ้โหปังจังเลยพี่ยูขอบคุณพี่ยูนะคะ36ดวงตา ขอบคุณนะคะพี่ยูจ๋าเอ้ยพี่ยูน่ารัก น้องประสงค์สวัสดีครับจากพี่ปูนะคะสวัสดีครับ พี่วาสนาจากคุณประสงค์นะคะ เครื่องนี้นะพี่ว่ามันไลฟ์ดีนะมันจริงๆมันกันสะเทือนได้นะมันไปกดตรงไหนนะกันสะเทือนวีไม่ได้ตั้งนะ ดวงตาลายทนายใช่ใช่เขาให้เขาน่าจะให้เป็นโบนัสเนาะ ของพี่อ้ายก็เยอะเมื่อวานนะวี อะไรเมื่อวานนี้ก็ตอนเย็นก็เยอะนะคะร้องเพลงเนาะ เยอะเหมือนกัน แต่หลายๆบ้านก็ได้200 300อยู่นะพี่อ้ายเหมือนกับเขาให้นะเหมือนกับเขาให้โบนัสพวกเราด้วยดวงตานะไม่ให้เงินนะ เออ น่าจะเป็นอย่างนั้น กล้องอันนี้มันหน้าใหญ่มาก <laughs> พี่อ้าย กล้องนี้หน้าใหญ่มากนะ ด้วยความรักและเคารพครับทุกท่านจากคุณประสงค์คำแก้วนะคะ ประสงค์นนแก้วนะประสงค์คำแก้วอยู่นั่นแหละเนาะ จากบ้านวีมานี่15 กิโลนะคะมาตัวเมืองนะพาเด็กๆไปเที่ยว ไปหาขี่รถซื้อของกินนะพี่ใหญ่น้องสวัสดีค่ะ วันนี้เมื่อวานนี้ตื่นสายวันนี้ตื่นสาย เมื่อวานนอนทั้งวันไม่รู้เป็นอะไร ไม่ได้ตัดหอมนะคะเมื่อวานนอนทั้งวัน คุณประสงค์จากพี่ยายน้องนะคะ ภาพมันไหวไหมนี่พี่อ้ายภาพไหวไหม เด็กๆเงียบกริบ นั่งใจจดใจจ่อเมื่อไหร่จะถึงนะเด็กๆจะไปเล่นอะไรดีนะเด็กๆจะเล่นอะไรดีคะ
คือจะมาจะไปเรียนยัง
ใครจะเล่นอะไรดีคะ
ไม่ไร
ซื้อมาเผื่อในเด้อจ้าครับแม่น้องจากคุณประสงค์นะคะ
มาผม จ่อย
โอเคดี
ทุกอย่างเล่นทุกอย่าง
ขับรถมามันจีจ่อย
เล่นทุกอย่างเลย เงินมัดหอมพวกจะนับมาเมื่อกี้สงสัยจะหมดแน่เลยไอ้เก่งเอ้ย
กำหนดไว้อยู่แค่นั้น
หมดแค่1,000พอนะวันนี้งบประมาณ1,000สำหรับเด็กๆนะ ของเล่นนะคะของเล่น1,000ไม่ใช่น้อยนะ
ปลาหมึกแดง
แต่ถ้าคนเยอะเขาให้ขี่แป๊บเดียวเนาะจาก30 นาทีก็เหลืออยู่แป๊บเดียวนะ
แต่ของปลาทูกินแบบนี้ปลาทูกินระยะ
ถ้าเด็กเยอะ เออ เราต้องดูท่าไหนคนเยอะเราไม่เล่นนะลูกเราไปเล่นนะคนน้อยๆจะได้นั่งนาน
ก่อนร้อย ขี่ตั้งนาน ร้อยกว่าที่คนยืนเฝ้าจนปวดขาแต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
เกี่ยว เออ
แป๊บเดียว
ถ้าถ่ายด้าน จะเร็วจ้าน้อง พี่จะถ่ายตรงไหนดี ถ่ายตรงไหนดี ถ่ายพี่ใหญ่เก่งดีกว่า อันนี้พี่สาวนะ บายบายนางเป็นแม่ย่านาง อันนี้หลาน เด็กน้อยไปเที่ยว เด็กน้อย <laughs> พาเด็กน้อยไปเที่ยว มี13 ขวบไอ้ได้กี่ขวบแล้วคะ ไอ้ได้10 ขวบซีเอ็มกี่ขวบแล้วคะ ซีเอ็มกี่ขวบแล้วคะ
ว่า
7 ขวบโอ้ยหัว <laughs> แตก
ไม่ได้เรียกว่าไอ้ฝ่า
เจ็บ หัวแตกลงแล้วอย่าเสือไปเท่าจังสั้นมันสิหัวแตก
เงยหน้าหัว
ถ้าถ่ายด้านหน้ารถจะดูพอดีอ๋อ ต้องถ่ายด้านหน้าใช่ไหม นั่งอยู่ข้างหลังกับเด็กๆนะ ถ้าข้างๆมันจะไหวนะพี่ยายน้องเนาะ เนี่ยเด็กจับให้ยายเออนั่นนะ ขายดีมากครับใช่เทศกาลคนหยุดก็เยอะนะคนขายก็เยอะ เขาจะเอาถือโอกาสนี้เนาะจะได้เงินดีนะคะช่วงคนหยุดกันเนาะ คนเยอะมากมาตลาดไทยใช่ใช่ เสียแล้วคุณประสงค์เป็นเสียไปแล้วนะคะ เสียตลาดไทย พี่ไอ้น้องบอกเยี่ยมเลยภาพนี้ ต้นไม้ตายแล้วข้างทางตุยแล้ว เพิ่งจะ10 นาทีเองอะ นึกว่าอะไรตั้งนานอะ
เพจเขาไหลเนี่ย เขาแบน
ติดไฟแดง เบรกเบรกเบรก
เจมส์ชะโงกดูเห็นพี่หมีไหม วันนี้มีพี่หมีสีส้มไหมเนี่ย
พี่
พี่หมีอยู่ข้างนู้น
พี่มีขายของเหรอ พี่มีขายของเหรอ
ขายนมเปรี้ยว
อ๋อ
นิดหน่อยหาได้แต่
ซีเอ็มรู้สึกว่าจะตื่นเต้นแล้วใกล้ถึงเวลาใกล้ถึงแล้ว เริ่มตื่นเต้นแล้วโอ้ยเอาอะไรดีเนาะเล่นอะไรดีเนาะ
มันจะกระเดียมันจะกระเดีย
อะไร
กินอะไรดีเนาะ
มื้อเช้าเกือบถึกอุ้ยบักทัน
เด็กๆเด็กๆเริ่มวางแผนแล้วนะคะว่าจะกินอะไรดีจะเอาอะไรดีเนาะเด็ก
ยังไม่เอาหรอกไปถึงงานแล้วบุอือแต่เนี่ยสื่อด้วยจ้า
ๆอืม
จ้า จ้า
ไอ้ได้จะได้เบรกไว้แล้ว
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อันนั้นเจ้าอันนี้เจ้า
เอาทุกอย่าง
มีกะละแมไม่เกตไหม
เอาไป
นะ
กะละแม
เห็นไหมพี่น่ะไม่เห็นหรอ
กะละแมกินทุกปีกะละแม
ไม่รู้อ่ะอาจจะมี ปีที่แล้วน่าจะมี
เป็นปีละครั้งกะละแมแม่เขต
ไม่
ใช่
เพิ่น
ก็อาจจะไม่
ทุกปีตั้งปีละครั้งกะละแมไม่กีด
มีก็ได้กิน มี
เจ้าสีด้วยนะฉันขายไฟแดงเจ๊เลย
เวลาเนาะ
เขาก็ได้แล้วเขาได้เงินเยอะนะขายของนี่นะ
เป็นไงเฝ้าขึ้นมาอีก10 วินาทีจะสิทันแล้วนะเจ้าถือรถตำเลย
อืมเขาไม่กลัวเราก็ชินแล้ว
ซีเอ็มเกือบถึงต่อต่อถึงสัก
อยู่ไหน
อยู่ในเสือตัวนี้แหละ
ดีน้ำฉลาดเออ
ว่า
มันทับแขนมัน
ฉลาดมากเจเอมถือว่าฉลาดมาก
มันจะวีวีมันสิสอดไปมันก็เอาแขนมันออกมันก็
เด็ก เออ
ขอ
แขนเสื่อนพับทับต่อไว้มันก็เอิ้นเมียไปเอา
อืม
อืม
บ่ให้มันออกบินออกมา
เออบ่ให้มันออก
<chuckles>
ยายมาดูตรงนี้ดิมันดังอยู่นี่
<chuckles> เก่งเนาะ
ก็เลยว่าอะไรไปดังอยู่ในเสื้อหนู
เออ
เพราะเสื้อถ้าห้อยไว้ข้างนอกจังซั่นแหละยายมันชอบเข้าไปอยู่
เออต่อหลายมันบ่ทันได้ออกยายตั้งแต่เฮือนน่ะ
บ่มีแต่มัน
มันบ่หนี บ่มีแต่ว่ามันอยู่ในต้นไม้
เออบ่มีแต่มาแต่ทางอื่น
อ๋อ
แต่ก่อนต่อบ้านเฮาบ่ค่อยมีแต่เดี๋ยวนี้มีไปหม้องหั้นหม้องนี้
ขอบคุณคุณประสงค์ค่ะ
มันไปต่อไป
มันอุดมสมบูรณ์ไงมันก็ต่อบ่เห็นบ่นกบินเต็มอยู่
แม่นแม่นข้อยก็ว่าจั่งซั้นล่ะยายคือจั่ง
อุดมสมบูรณ์มันก็เกิดหม้องหั้นหม้องนี้ประมาณ
แต่ก่อนนายายแหลมบ่เคยมีก็มี
อืม
อยู่นาเราในกอไผ่เห็นบ่บ่เคยมีมันก็มี
มันก็ไปทั่วนั่นแหละ
เออนาอีเพิ่นนา ก่อนสิมีบ่ส่ำหนึ่งต่อส่วนมากต่อมันจะอยู่ในป่าในอันนี้นะมันจะไม่ออกมาอยู่แถวอย่างนี้
อืม
แต่บัดนี้คือมันมีอาหารมีนู่นนี่นั่นกินก็คือนกนั่นล่ะแต่ก่อนบ้านเรานกก็บ่หลายเดี๋ยวนี้หลายแรง
อืม อู้หลายจักนกพิราบจักนกหยังแต่กี้นั่น
นกหยังก็ยัง
นกกระจิบยังบ่เคยเห็นเลย
นกกระจิบก็ยามดอกงิ้วบานเนาะ
ยังหาอยู่ปลายเอออยู่ปลายไม้พู้นจั่งสิเห็นนก
บ่ว่าดอกงิ้วบานมันมาจับก็ไปยิงมันตกลงมาจีว่ะ
เออ
ซุมื้อนี้จะไปเบิ่งแต่นกกระจิบกระจอกมันลงป่าป่าหญ้ากับเขาถอกใหม่ๆ
เออ
สิเป็นพันๆถามบักเอกไล่ขึ้นได้ที่นี่อู้ขึ้นต้นข้าวต้นหญ้าจนยวบยวบ
อืม
บ่มีผู้เอามันแหม
นก นกหลายแรง
แล้วก็นกหัวขวนที่เป็นลายๆน่ะที่เป็นลายๆบานๆน่ะ
แล้วเขาสิเอาไปเฮ็ดหยัง เออแต่นั้นนกหัวขวัญน่ะงาม
แล้วก็นกเขียวๆนั่นแต่ก่อนบ้านเรามันไม่มี
ไทเกอร์สวัสดีครับ ตามสบายนะคะทุกคนตามสบายเด้อ นี่ขึ้นไม่นานแล้วนี่บ้านรองเนาะขึ้นดูเฉยๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะขึ้นดูเฉยๆบ้านรองไม่มีอะไรทำก็มาขึ้นไลฟ์ อีอี
พรรคประชาชนคือพรรคอิหยัง
พรรคประชาชนสิคือพรรคอี
เอ้าบ่แม่นมันคือสีส้มคือก้าวไกลนะ
เดียวกันเลย
สิบ่
อันเดียวกันแต่เขาเปลี่ยนชื่อบ่
เปลี่ยนชื่อบ่โอ้
ก้าวไกลมันเนาะมันนอกไปแล้ว
ไปเที่ยวไหนกันครับพาเด็กๆไปเที่ยวในเมืองไปงานกาชาดค่ะไปงาน ประจำปีในเมือง พาเด็กๆไปเที่ยวเขาอยากไปเที่ยว กลางคืนคนก็เยอะกลางวันก็น่าจะเยอะเนาะ กลางคืนกลางวันเยอะหมดลองไปตักปลาเผื่อจะได้รถสักคันนะคุณประสงค์
ตักไข่ตักไข่
ตักไข่ตักปลานะ
โอ๊ย ปีนั้นได้ขันกับหยัง
สวัสดีคุณไทเกอร์จากพี่ยายน้องนะคะ
ได้กองหัวแม่
ใครโทรมาเดี๋ยว อีกเครื่องหนึ่ง ผู้ใดโทรมาเอารูดซิมายายนี่ลูก โทรศัพท์ออกมา
คันลูกเบงนะก็ไปอยู่ได้แล้วพุ่งมาเลย
คือเว้ากับเขาม่วนแท
ก็จะต้องเลย
ไม่รู้
้
ลากอะไรไม่บอกเดี๋ยวเองก็กระพริบกระพริบได้มาก็เปล่า โอ้ย
กีบกับพี่ก็บอกให้เตรียมจอดบ่ได้บอกว่าให้ฟ้าวเหยียบ
งานกาชาดศรีสะเกษใช่ค่ะ
แต่บ่รู้เลย
ในตัวเมือง
นี่นะ
<laughs> ขอบคุณปูปูนะคะแชร์ให้นะคะ ปูปูไปเที่ยวไหนวันนี้ปูปูโอ้โหย
เนี่ยว่าจะไล่คนร้ายมาสิ
อย่ากินเบียร์เยอะนะปูปู
บ่หลายซ้ำมือแรก
2,000นะ เยอะอยู่นะ
มือแรกก็2,000กว่า
มือแรก5,000วันแรก5,000
คนดู5,000บ่
เออ
โอ้
เมื่อวานนี้2,000กว่าอยู่ได้อีกอย่าว่าไปตอนหลังๆนะไม่ค่อยมีคนแต่ว่าตอนแรกๆขึ้นมาใหม่ๆคนเยอะ
โอ้ย
40 50
มันเป็นอะไรมาก
ผมไปบ่อยครับศรีสะเกษอ๋อเหรอมาทำไมคะมาทำไมศรีสะเกษมาส่งของเหรอ
แวะมาเล่นกับเยบี
ก็ตัวของศรีสะเกษ
พี่เอก ฉันชื่อพี่เอกเธอชื่ออันนั้นอ่ะพี่เอด้าเธอจะเรียกฉันทำไมมีปัญหาอะไรไหม
อีอีบ่ได้
อีอีอูอูก็จะถึงงานกาชาดแล้ว แต่รถว่างนะหรือว่าเรามาแต่เช้า มาแต่สายศรีสะเกษก็รถติดนะคะเช้าเช้า
ไม่ไม่ติดก็ดูไม่ติด
ส่วนมากนะ
มันบ่ทันฮอดเส้นมันซื่อๆหรอก
เขาเลยถ้ามาค่ำๆรถเยอะมากนี่ไงสวยไหมยายวีหน้าเห็นไหม
ตรงนี้
เขาทำแต่งสวยไว้คนไทย
ไปทอดกฐินเนาะนี่ไง ไม่ค่อยเห็นเนาะสวยนะดอกไม้ตรงนี้เนาะ ประดับไว้สวย นี่คือตัวเมืองศรีสะเกษ ทอดกฐินวัดไหนคะ วัดกลางตำบลหมักเขียบ
โอ้ใกล้ๆ
ใกล้ๆนึงบ่
ใช่
เออวัดกลาง
ทางออกไปทางบ้าน
อ๋อวัดกลางตำบลหมักเขียบมีคนในนี่อยู่ที่นี่เหรอคะ
ออกไปทางบ้าน
อ๋อแล้วทำไมมีอันนี้ขึ้นมา
บ้านบะเขียบก็ออกไปทาง บ้านบะขามออกไปหันบ่ไกล
อืม
ตรงไหนมาจะประสานมือกัน
เดี๋ยว 20นาทีเราจะลงกันนะคะทุกคนเราไม่อยู่นานเนาะ20นาทีอันนี้เป็นแค่บ้านรองนะคะลองขึ้นไลฟ์ดู
หมู่ข่อยเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ หมู่ข่อยมันอยู่บ้านอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านเลย
อยากจะทำอีกช่องหนึ่งยังไม่มีปัญญานะไม่มีปัญญาอะไรเก็บเวลานะต้องดู
พูด คนเขา อันนั้นคนกาเด็กน้อยรุ่นใหม่ขึ้นหำเด้ เฒ่าๆเฒ่าๆไปก็อยู่ส่ำเก่าส่ำเก่าเด็กน้อยรุ่นใหม่เขาก็ได้เรียนหนังสือ
อันนี้หนูเคยแล้ว ใช่ไหม
ลงมาไหน
อยู่บ้านเด้
อะไร
นี่ไงที่สูงๆอ่ะ
ไม่ใช่
หนูมาแล้ว
เราขึ้นไปได้ยังไงมันเป็นหอพักเขา
หนูมาไปหาใคร
ไปหาใคร
โรงแรมเด้นั่น <laughs>
<laughs>
สิมาเคยมาแบบ
อยากไป
ไปได้ยังไงลูก B2 ด้วยน่ะเป็นชื่อนะ
เจ้าภาพ ภาพอุปถัมภ์ครับสุดยอดเลย เฮงๆรวยๆนะคะ สาธุด้วยนะคะ ส่วนมากจะ
จูจูบิวตี้
ทำบุญเยอะทำบุญเยอะก็บุญส่งหนุนนำนะ
แดงแดงแดงเจ็บ
โอ้ยยายก็หาวคือกันนี่พายายหาว
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคุณประสงค์และทุกคนค่ะ ยายเก้งก็หาวแล้วไม่มีงานทำยายเก้งหาว
มันเจ็บ
วันนี้ไม่มีหอมมัดนะคะเลยพาเด็กๆมาเที่ยว
แม่นมันแรงที่มันลงอยู่บ่ห้อง
เมื่อวานนี่ยายเปี้ยอันนั่งไปนั่งมาโอ้ยบ่ไหวแล้วละป่วยขึ้นแค่แล้วนอนหลับมิดอิงติ่งเออ
<laughs> หลับเล่นบ่ ช่วยข่อยมาบ่
นอนลุกแล้ว
ใกล้จะปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วครับ
นอนลุกขึ้นใส่ละยายวีมาละยังยังแล้วบอกว่าอันนั้นนอนแป๊บเดียวมัดไว้แล้วว่า
ไปแป๊บเดียว
ผู้นี้พร้อมจนเสียแล้วละเลยยังแป๊บบ่ทันลุกเลยแล้วแป๊บบักโน่ก็เลย <laughs> เออคนกรุงเทพเขาแป๊บยาวแล้วอะ <laughs> เออ
บ่เห็นมาอยู่ <laughs> แบบยาว ตอนแรกเขาว่าสิลูกมาแล้ววันนี้ก็มีคนคุยโทรมาคุยเขาก็เลยคุยยาว คุยไปคุยมาก็เลยว่าเออ บ่ทันได้นอนนอนแต่งีบก่อนกำลังว่าสิ
หลับมิดจริงๆอะ
อนุโมทนาสาธุด้วยขอบคุณค่ะ เช่นกันนะคะคุณประสงค์
ใครอยู่มาก็นอนหลับดีเกินนี้
อืม
พรรคประชาชน
ไม่เท่าไม่เท่ากันนะทันโลกเลยนะ
ไหนจะถึงวัน
เพชรบูรณ์เอยแถวภาคอีสานเขาก็
เหลืออีกหนึ่งวินาทีเราจะลงกันนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณคุณประสงค์ขอบคุณพี่ยายน้อง ขอบคุณปูปูขอบคุณพี่อ้ายนะคะ ไปค่ะ ทุกคนลงกันบ๊ายบายนะคะ ไม่ไปเที่ยวงานด้วยหรอกเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงนะคะบ๊ายบายนะคะ